คณะผู้บริหารทีมงานและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายพร้อมกล่าวถวายพระพรชัยมงคลขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อมแชมป์ประเทศไทยระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นกระหม่อมอันหาที่สุดมิได้ ขอถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์โปรดอภิบาลบันดาลดล
ยิ่งยง
ประจำสนามที่สาม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในวันนี้
ผมต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขันที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานสนามที่สามเต็มทุกแห่งร้านค้าร้านอาหารขายดีเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแท้จริงนับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชาได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญรอบ
สมาคมนั้นได้รับความอบอุ่นจากทางทัพไซและฝ่ายจัดการแข่งขันครับสนามแรกอยู่ที่กาญจนบุรีสนามที่สองจังหวัดระนองสนาม ตามมาด้วยของแก้วสัญลักษณ์ของนะครับ ที่ระลึกสามครับ ท่านกำลังจะส่งต่อมอบธงให้กับทางตัวแทนของทางสมาคมครับ สัญลักษณ์นี้เรายินดีและพร้อมที่จะร่วมเป็นส่วนและเข้าร่วมการแข่งขันในสนามต่อไปต่อจากนั้นนะครับนาวาเอกทิตพรจะได้ส่งมอบต่อให้กับทางท่านสุรัชตามาเมตตาเราจะไปเจอกันที่จังหวัดที่รวยที่สุดในประเทศไทยครับกำแพงยังเป็นเพชร
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณสมาคมกีฬา จักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะที่สี่นะคะที่กำแพงเพชรก็จังหวัดในฐานะกำลังใจ
ครับนะวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะทำการเปิดตามเสือภูเขาคลาสเอของดีของอ่าทั่วไปชาย หกรอบจุดให้นะครับ เวลาเดินครับสองนาทีวัยรุ่นวัยใสชอบครับ วันนี้ทั้งจากกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดเต็มครับวันนี้โอ้พี่โดดวันนี้ สวมเสื้อแชมป์ประเทศไทยครับ หกรอบนะครับหกรอบ วันนี้หกรอบสนามการแข่งขันนะครับ อยากไปด้วยครับแต่ขอส่งกำลังใจให้ที่นี่ดีกว่า ให้พี่ๆวันใสส่งกำลังใจสามสิบวินาทีให้กับบรรดาพี่ๆนักปั่นครับ และช่วงเวลา สิบห้าวินาทีน้องเพลงโชว์หน่อยบรรยากาศดีๆอย่างนี้อ่านักกีฬาเตรียมตัวนะครับน้องเพลง โอ้โหเท่ไม่รอใครแรงไม่รอเพื่อนครับไปก่อนได้ก่อนครับไปก่อนได้ก่อน โอ้โห ทำเอาสาวๆผมตกใจหมดเลยต่อไปเยาวชนชายครับ ห้ารอบห้าหมายเลขอยู่กับสร้างผลงานให้ดีๆครับ ยุทธโอลิมปิกเกมที่เซเนกัล และเข้าร่วมในมหกรรมยุทธโอลิมปิกเกม ทุกคนโชคดีครับ เอ อาร์ ห้ารอบนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่กำแพงเพชรบ้านคุณแล้ว วันนี้จ่าโอ๊ตพร้อมครับ วันนี้ Flying Biker นะครับฮบอินครับคะแนนสะสม มีจุดให้น้ำ สี่สิบ สี่สิบเก้าปี งานนี้ไม่มีเหงาเพราะมีตัวตึงทั้งนั้นเลยนะครับชี้เป้าให้แล้วนะครับ อ่าพี่เป้ยครับจ่าเส นาออสนะครับล้างยันไส้โอ้โหแพ็คครับแล้วก็ทีมงานฟอร์ดเอกจันทบุรีครับโอ้โหทีมงานท่านนายกเลยวันนี้จัดเลยครับ ต้องมีโพเดียมยืนแล้วนะครับจะเอาจ่าเสหรือจะเอาพิเชษพึ่งแรง เอาละจ้าสาวๆจ๋าสิบห้าวินาที อ่าพี่เอกพี่เอกใจเย็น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 ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบรถตัดหญ้าโอ้โหมาทีมใหม่อีกแล้วครับ <laughs> ทีมงานบุญชู สายผมบนเวทีครับห้าสิบปีขึ้นไปชาย เวลาเดินครับกำลังรอท่านอยู่นะฮะ เราจะเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพร่วมกับทางสมาคมนะครับ มีการใช้เสียงครับมาดูที่
ไม่ขึ้นปีเดียวปีเดียว ในปีที่แล้วก็เล่นตะเฟมกัน
นานที่หนึ่งอะครับ
สีแดง
ยิ้มไว้ก่อนครับยิ้มสู้
เจ๊ไก่เจ๊ไก่ได้
มีสะโพกใส่ไม่ คนนี้ก็เก่งเหลือเกิน
โค้ชครับ แล้วแรงที่หนึ่งก็จะเอาไปขาย ขี่ได้ห้าร้อยเมตร ตอนบอกโซ่ผ่านบอกตัวร่างกายดีมาก
ไม่ครับ มาทักชุดซ้อมอ่ะ
เพื่อนๆนักปั่นที่รักครับ ตอนนี้ลงทะเบียน ตอนนี้สามารถนำมาแลกได้แล้ว และในบริเวณจุดให้บริการครับ นอกจากอุปกรณ์เสื้อผ้าชุดแต่งกายของกีฬาจักรยานแล้ว เรายังมี บริการ น้องๆจากทัพไซวันนี้เรายินดีนะครับ ที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำพาเอาความสุขความอิ่มความอร่อย ใครที่ถือเงินสดมานะครับ ไม่มีคูปองอาหาร ก็มาสั่งอาหารได้ที่นะครับ ร้านอาหารตามสั่งนะครับ มี บะหมี่มีก๋วยเตี๋ยวครับคอยให้บริการไข่เจียวครับนะขึ้นชื่อของที่นี่เลย กินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าไข่เจียวที่นี่นะครับนะผมลองมาแล้วกาแฟนะครับ อุปกรณ์
อ๋อนึกว่าไม่มีราคา อืม
ที่ห้ามีห้าคนเนาะ เห็นพวก โอ้โหหมดตาหวายแล้วโดด ใช่ สมาคมสมาคมมัน
โอ เค โอ สิงห์บุรีครับ นักกีฬาทีมชาติไทยครับ วันนี้ก็มีบรรดาอันดับที่สี่
ไม่บอกกูอะไม่เห็น
ทีมชาติไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตอนแรกบอกหนูว่าจะลงสมัคร
ยินดีกับนักกีฬาทั้งห้าคนครับ นี่คือดีที่สุดและเก่งที่สุดใน เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับสำหรับปันทิตา รางวัลแชมป์ของเรานั้นนะครับ เธอเป็นแชมป์ประเทศไทยครับ รางวัลชนะเลิศ
กลุ่มน่าจะทีมตาเนาะสวย อ๋อ
ครับเรียนเชิญท่านเข็มชาติมอบต่อเลยครับท่านครับ